กินผงชูรสทำให้ผมร่วงจริงไหม
ผงชูรสหรือที่เราเรียกว่า โมโนโซเดียมกลูตาเมต ที่ทำจากวัสดุหลายอย่างเช่น อ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดสาหร่าย ซึ่งเป็นผงชูรสที่คุณใช้ปรุงอาหารแต่งรสให้อร่อยถูกปากนั่นเอง มีรสชาติที่เรียกว่าอูมามินะครับ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าผงชูรสจะทำให้ผมร่วงหัวล้าน ซึ่งจริงๆแล้วคำตอบคือ ผงชูรสไม่ได้ทำให้หัวล้านแต่อย่างไร การทำให้คุณผมน้อยผมบางหัวล้านเกิดจากสองสาเหตุนี้นะครับ หนึ่ง ความเครียด สอง พันธุกรรม ถ้าคุณมีพันธุกรรมหัวล้านบวกกับความเครียดด้วย ยิ่งทำให้คุณผมน้อยผมบางและหัวล้านได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผงชูรสไม่ได้ทำให้หัวล้านและก็ผมร่วง แต่การกินผงชูรสที่มากเกินไปทำให้เสี่ยงเกิดโรค เช่นโรคหัวใจ โรคไต โรคความดันโลหิตสูงนะครับ ดังนั้นไม่ควรกินเยอะ เพื่อนๆคนไหนชอบใส่ผงชูรสอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ